ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมส่งกำลังใจเชียร์น้องเทนนิสเรือเรืออากาศโทหญิงพาณิภัควงศ์พัฒนกิจคว้าเหรียญโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหนึ่งทับหกหก หมู่บ้านนรินทองซอยโรงอิฐอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นบ้านของเรืออากาศโทหญิงพาณิภัควงศ์วัฒนขออภัยครับเป็นบ้านของเรืออากาศโทหญิงพาณิภัควงศ์พัฒนกิจหรือน้องเทนนิสนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยได้เตรียมความพร้อมในการต้อนรับชาวสุราษฎร์ธานีในการร่วมส่งใจเชียร์น้องเทนนิสในการแข่งขันกีฬาเทควันโดในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ โดยตั้งแต่เช้าที่บ้านหลังนี้มีญาติพี่น้องเพื่อนบ้านได้เดินทางมาเตรียมความพร้อมร่วมเชียร์น้องเทนนิสกันแล้วถึงแม้ว่าการแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ แปด คนสุดท้ายจะเริ่มการแข่งขันในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีตามเวลาของประเทศไทยก็ตามครับ
ซึ่งทีมข่าว NBT ภาคใต้นะคะก็ได้มาปักหลักรายงานข่าวตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะก็สังเกตเห็นนะคะว่าเจ้าของบ้านนะคะเจ้าบ้านมีความพร้อมในการเตรียมพร้อมต้อนรับแฟนคลับค่ะรวมถึงพี่น้องประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ให้ความสนใจจะเดินทางมาร่วมเชียร์ที่นี่ค่ะโดยมีการเตรียมอาหารโต๊ะเก้าอี้ตลอดจนโปรเจกต์โปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่นะคะให้ได้ร่วมเชียร์กันอย่างจุใจในช่วงหัวค่ำซึ่งก็จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศต่อไปด้วยค่ะ
สวัสดีครับน้าชูครับ
สวัสดีครับ
น้าชูวันนี้มีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับที่จะต้อนรับแฟนคลับชาวสุราษฎร์ธานีครับ
ครับสำหรับความพร้อมเรื่องสถานที่นะครับ เราได้จัดเตรียม โปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทหัดทิพย์จำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็เต็นท์โต๊ะจากเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่วนเรื่อง อาหารการกินก็เชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ให้มาชมกันที่บ้านนะครับ
ครับเห็นบอกว่าเชียร์คนเดียวไม่หรอยนะครับพูดยังไงนะครับที่คุณพ่อศิริชัยท่านพูดไว้ยังไงนะครับ
ครับเชียร์คนเดียวไม่ร่อยมาเชียร์กันที่นี่นะครับ น้องเทนนิสขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกคนนะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงให้มาเชียร์กันที่บ้านนะครับ เชียร์ให้ดัง ให้ได้ยินจนถึงปารีสนะครับน้องได้ยินครับ